สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับมาอัปเดตนะครับระเบียบวาทศิลป์ในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง เป็นค่ำคืนแรกในการออนทัวร์ภาคเหนือของ หมอลำ ระเบียบวาทศิลป์นะครับที่จังหวัดน่านแล้วก็พ่อเอ๊ะนะครับก็นำทีมศิลปินนะครับไปลำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดน่านนะครับพระธาตุแช่แห้ง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระธาตุเก่าแก่แล้วก็เป็นอารามหลวงด้วยนะครับสำหรับตรงจุดนี้พ่อเอ๊ะก็นำทีมศิลปินไป ลำถวายก็เป็นสิริมงคลนะครับให้กับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ก็ต้องยอมรับว่าระเบียบวาทศิลป์เป็นวงเดียวนะครับที่ ออนทัวร์ทางภาคเหนือหลายวงก็มีติดต่อมานะครับอันนี้แอดมินก็ทราบมาหลายๆวงก็เป็นห่วงในเรื่องของการเดินทาง กับระยะทางที่มันไกลนะครับดังนั้นก็เลยปฏิเสธที่จะขึ้นเหนือแต่ระเบียบวาทศิลป์เป็นวงเดียวนะครับที่ออนทัวร์ทั่วประเทศนะครับ หลังจากเสร็จจากภาคเหนือก็มีคิวที่หัวหินดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่ เป็นตัวแทนในการเผยแพร่ประเพณีนะครับหมอลำวัฒนธรรมหมอลำเนี่ยของภาคอีสานไปทั่วทั้งประเทศนะครับใน นามระเบียบวาทศิลป์ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของชาวอีสานของเราเราทุกๆคนนะครับเดี๋ยวไปชมไปดูบรรยากาศในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
ระเบียบวาทศิลป์ข้าเจ้าสถานให้เจ้า เจอ โอ้ยพี่น้องเก่าที่เคยลืม กระจายคือสูงใหม่ ไผ พ่อกันยังคง พ่อแม่เอ้ยเจริญมาบอกว่าท่อปากใจต่อผู้ยังหวัง ขอฝากฟังผลงานอีกเพียงจากคำ
กดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์รับพรนำกันนะพี่น้องเด้อ
เสียงที่ดังมานี้ ชาวระเบียบวาทศิลป์ลูกหลานเจ้ามาลำส่ง ทางบ้านใหม่ ผู้ไทยสงฆ์บุรีรัมย์นำฝากพาซึ่งสูงสูง ทางชุมพวงเนตรส่งพี่ไม้ส่งแต่ความฝัน หันไปทางดงเข็งปลายกิโลศูนย์พี อำเภอพ้นหองสองห้อง คอนสวรรค์ชัยภูมิ หลายบ้านเคยได้ผ่าน เขตทางเชียงคานจังหวัดเลยด้านซ้ายสายส่งซอยดาว มูลูกหลานยังคอยผ่าเรื่องราคาก็ งาน บอกถือกันกับหลานสาวเรื่องราคาบ้านแดงแพงหรือน้อยบอกกล่าวหาใหญ่ ระเบียบวาทศิลป์ ซื้อดักกองฟ้าเว้าไงเพราะบ้านไหนทานผู้ฟังสนใจคือจำเสียงบัง มูลูกหลาน สิขอเป็นคนใส่หากมีงานให้ไปแม่เด้อ ระเบียบวาทศิลป์เด้อพ่อ ระเบียบวาทศิลป์เด้อแม่เชิญไปยามแม่เยี่ยม บอกลุงป้าไปแม่ยาม แน่เด้อ เจ้า
และนี่คือบรรยากาศนะครับบางช่วงบางตอนในการ รำถวายนะครับพระธาตุแช่แห้งที่จังหวัดน่านของทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับที่เดินทางไปออนทัวร์ภาคเหนือในรอบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศบนเวทีนะครับยิ่งสนุกเหมือนกันบอกเลยว่าจังหวัดน่านก็ไม่แพ้จังหวัดอื่นไหนเหมือนกันนะครับกับความสนุกสนานแล้วก็กับหลายๆแฟนแฟนคลับนะครับหลายๆคนที่มาให้การต้อนรับมาชมวัฒนธรรมของอีสานบ้านเรานะครับ
ซึ่งเป็นประเพณีสืบทอดกันมายาวนานเป็นร้อยกว่าปีแล้วพี่น้องครับตามความเชื่อที่ว่าเพื่อเป็นการฝึกความอดทนความทุกข์ทรมานของเจ้านาคก่อนที่จะมีการเข้าบวชเปรียบเสมือนพระคุณมารดาที่ได้ทุกข์ทนทรมานอุ้มท้องมาเก้าเดือนอัน เรื่องเล่าของประเพณีการแห่นาคโต เอาไปดีๆนะโตเด้อเอายกไปยกมา เอาดีๆพี่นะ เอาโตแล้วนะเอาหมดเอาสมบูรณ์เลย เสียงปรบมือให้กับระเบียบวาทะศิลป์
และนี่คือบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับที่จังหวัดน่านบอกเลยว่าสร้างความประทับใจให้กับทีมงานระเบียบวาทศิลป์อีกหนึ่งจังหวัด ส่วนวันนี้นะครับค่ำคืนนี้วันที่ ยี่สิบสาม อยู่ที่จังหวัดพะเยา ดังนั้นแฟนคลับนะครับที่อยู่ทางพะเยาพี่น้องทางภาคอีสานหรือว่าคนพะเยาเองถ้าอยากไปชมวัฒนธรรมนะครับหมอลำนะครับไปถึงที่แล้วก็ฝากแฟนคลับด้วยแล้วกันนะครับไปติดตามให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสำหรับทีมงานระเบียบวาทศิลป์จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับกับระบบแสงสีเสียงแล้วก็งานโชว์ระเบียบวาทศิลป์กับ ศิลปินมหาชนนะครับระเบียบวาทศิลป์ก็เป็นกำลังใจให้การออนทัวร์ในรอบนี้ประสบความสำเร็จปังๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับหรือว่าเมื่อคืนใครที่อยู่หน้าห้านหน้าห้านก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ